วันนี้นะคะมะนาวมีโซฟาดีๆ มานำเสนอพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆของเดือนนี้ค่ะ นั่นก็คือโซฟามินิอาริโซนาตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีความกว้างนะคะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบส่วนด้าน base ยาวนะจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบตรงที่มะนาวนั่งตรงนี้นะคะ ลึกถึงห้าสิบสองเซนอันนี้ยังไม่รวมเวลาเราพิงด้วยนะว่ายังลึกกว่านั้นได้อีก ตัวนี้มีหมอนให้สามารถแยกออกมาแบบนี้ได้สามใบเรียกได้ว่าครบเซตแบบที่มะนาวนั่งแน่นอน ที่พักแขนทางด้านข้างตัวนี้นะคะ ออกแบบมาให้วางแขนได้สบายๆและสามารถนอนหนุนได้หากไม่ต้องการใช้หมอนค่ะ เดือนนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแน่นอน ปกติมินิอาริโซนารุ่นนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รับไปเลยค่ะ ทันทีลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ โซฟารุ่นนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้เลือก base ได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมเลยว่าตัวนี้เป็นหนัง Pu นั่งสบายมากๆจริงๆนะคะ หากสนใจนะคะ สามารถสั่งได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะ IG หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะ น้องแอดมินรอตอบอยู่นะ รีบทักมาเลยค่ะ